สวัสดีนานา พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาใส่ เบ็ดคันไม้ไผ่คือเก่าครับ แล้วก็เหยื่อที่สิใส่มื้อนี้ก็จะเป็นเขียดที่จับมาเมื่อคืนนะครับผม เข้าไปเบิ่งกันว่าจะมีผลงานบ่ ไปเลยครับนะครับหลังแรกของเฮา เฮาก็สิใส่ให้มัน แบบว่า เบ็ดนี่เกาะปากมันนะครับ แล้วก็ใส่ให้ ตามันถ่วมๆน้ำหน่อยให้มัน กระดิกเรียกปลาครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมายามกันครับว่าสิมี ผลงานให้ พี่ๆน้องๆได้เบิ่งบ่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มายามเลยนะครับผม ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วเด้อครับ เดี๋ยวมาถาเบิ่งครับว่า สิมีตัว ให้ลุ้นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม โอ้ หลังแรก อยู่ซื่อๆครับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ นี่หลังที่สองก็อยู่ใกล้ๆ โอ้ หลังที่สองมีอาการครับ เหยื่อเสียครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ โดนแล้วครับผมหลังนี้โดนแล้ว โดนแล้วครับ หลังที่สามโดนแล้วครับโอ้โหเป็นปลาหยังครับ โอ้สูบักยางไงเลยครับ นี่ท่านเห็นโตอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ โอ้ปลาคอครับปลาคอ โดนแล้วครับ แต่โตบ่ค่อยใหญ่ครับผม น่าจะสี่หาขีดอยู่ครับ โดนแล้วครับผม โอ้ติดมุมปากเลยครับ ตัวแรกครับตัวแรกแหกมันครับ นี่ครับโดนแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปข้างนอกก่อนครับ มาโดนหลังที่สามครับผม ตัวนี้สิประมาณ สี่ขีดได้อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ พอได้แกงครับผม ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม มาเบิ่งหลังแรกครับ เหยื่อเสียครับ แต่บ่เห็นโต เหยื่อเสียครับ แต่บ่เห็นโต เรามาเบิ่งหลังที่สองกันครับ โอ้ ถูกถูกครับ โตอย่างใหญ่เลยครับ อู้ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ ตัวนี้น่าจะเกือบสองโลครับ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ อู้ ตัวอย่างใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับผม ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับ อู้ ไปเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ อู้ เกือบสองโลครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้อู้ อย่างใหญ่เลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ กินลึกครับ โอ้ เกือบสองโลครับตัวนี้ ใหญ่คักครับ เอ๊ะ แต้มที่สองครับ ผม กลืนลงคอเลยครับ โอ้ บ่น่ารอด อุ้ย ขาด โอ้ เบ็ดขาดเลยครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่คักครับ แต้มที่สองครับผม ของยามมื้อเช้า ตัวนี้ก็น่าจะเกือบสองโลครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งแขนผมครับ หน่อยยังหน่อยกว่าเลย นี่ครับ ส่ำฝ่ามือนะครับ ตามกันครับ หลังที่สามก็บ่มีอาการหยังครับ โอ้ มันมีปลาเหมือนปลามากัดครับ นี่ กัดถึกน้อยหนึ่ง แล้วก็ สงสัยมันมากัดเล่นครับ มันบ่เอา หลังที่สาม เขียดตาย มาเบิ่งหลังที่ห้าครับ เอ้ย หลังที่สี่ครับ บ่มีตัวมากัดเลยครับ หลังนี้ได้ไปแล้วเมื่อคืนตัวหนึ่ง บ่มีตัวกัดเลยครับ เขียดก็ตายแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม เหยื่อเสียครับ แต่บ่เห็นโต มีตัวกัดอยู่ครับ เหยื่อมันเสีย แต่บ่ได้โตครับผม